ครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ อุปกรณ์ Machine Weight นะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อต้นขานะครับ ตัวนี้นะครับท่านผู้ฝึกนะครับสามารถปรับระดับในการฝึกนะครับ กับสรีระของท่านนะครับ ให้เหมาะสมนะครับหนึ่งจุดแรกเลยนะครับ ปรับเบาะนะครับพนักพิงนะครับ จุดที่สองนะครับ ปรับความกว้างยาวในการดันขาของตัวผู้ฝึกนะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ อย่างที่สามนะครับ สามารถปรับในเรื่องในส่วนของน้ำหนักที่ท่านฝึกต้องการฝึกได้อย่าง ตามความต้องการที่ท่านฝึกต้องการใช้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ set up ในการฝึกนะครับ ผู้ฝึกเข้ามานั่งนะครับ มีตัวจับเพื่อประคองตัวของท่านผู้ฝึกนะครับ มือจับ ตรงคลิปนะครับ เพื่อล็อก ร่างกายหรือสรีระของท่านผู้ฝึกไม่ให้ขยับเขยื้อนหรือว่าในการฝึกเนี่ย ทำได้อย่างถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วยกเท้าขึ้นมานะครับ อยู่ในตำแหน่ง ท่าเริ่มต้นในการฝึก นะครับ ให้เท้าของท่านผู้ฝึกนะครับ ยกขึ้นมาสูง ให้ขนานกับพื้นนะครับ ลักษณะ เก้าสิบ องศา นะครับ ตัวของท่านผู้ฝึกนะครับ อยู่ติดกับเบาะนะครับ แม้กระทั่งศีรษะเองก็ต้องอยู่ติดกับเบาะด้วยนะครับ มือจับที่คลิป นะครับ นี่คือท่าเริ่มต้นในการฝึกนะครับ ท่าสิ้นสุดในการฝึกจากการออกแรงนะครับ ผ่อน นะครับ อยู่ในท่าเริ่มต้นและดัน คือท่าสิ้นสุดในการฝึกนะครับ เริ่มต้น และ ดันลักษณะนี้นะครับ ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านผู้ฝึกก็จะ บริหาร กล้ามเนื้อบริเวณต้นขาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม